น้องมื้อนี้ยายภาดาสิพาแกงเห็ดจ้า เก็บเห็ดมาแต่ป่าแล้วกะ เนาะพี่น้อง กะสิมาแกงค่ะพี่น้อง เครื่องเคียงเฮาก็มีเนาะผักเฮาก็มี อันนี้บัก บักฟักทองเหลืองแม่พี่น้อง อันนี้ก็บักบวบเหลืองจ้า อันนี้บักบวบเขียวพี่น้อง อ่า อันนี้ก็เป็นยอดบักอื้อ ผักอีตู่พี่น้อง อันนี้พริกก็โขลกไว้แล้วจ้า ใส่พริกลงไปจ้าพี่น้อง แล้วเราก็ ใส่บักอือลงไปเนาะ ใส่บักอือใส่อันนี้ลงไปพร้อมกันเลยเด้พี่น้องเด้อ คนคนจักหน่อยพี่น้อง เป็นไดจ้าหน้าตา เครื่องปรุงยายก็สิ ใส่เลยเด้อจ้าพี่น้อง เนาะ เอา ปลาแดกจ้า น้ำปลาลงไป เนาะ ผงนัวลงไปพี่น้อง เนาะ ใส่หลายแซ่บหลาย ก็รอให้มันเดือดจ้ะพี่น้องก็ คนๆเนาะ รอให้มันเดือด ยายใส่พริกใส่เครื่องปรุงใส่ตะไคร้ลงไป อ่ามีมีฮอดเห็ดตะไคร้เด้พี่น้อง นี่ นี่นี่นี่เห็ดตะไคร้พี่น้อง อืม พี่น้องเป็นจั่งใดพี่น้องบัดทีนี้ หน้าตา ปดอกอกอยู่ แกงเห็ดไข่จ้ะแกงเห็ดไข่แกงเห็ดไข่มุกพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่แกงเป็นดอกใหญ่ๆโคโลเคเลโลดพี่น้องพุ่นบ่ปาด เบิ่งขาเบิ่งขาเห็ดพุ่นพี่น้อง อืม ยายแกงเป็นดอกเลยพี่น้องยายบ่ ยายบ่อันนั้น บ่บ่หั่นบ่ปาดแหมจ้าพุ่น เป็นดอก เบิ่งเห็ดไข่ พุ่นน่ะเป็นดอกเป็นดอกเลยพี่น้องนะ เป็นไดจ้ะ แกงยามแลงกินข้าวแลงดึกรอบดึกพี่น้อง อืม ถ้าในสุกจ้ะพี่น้องรอให้มันสุกก่อนเนาะ ใจพี่น้องหน้าตาเป็นตากินบ่ อืม ใส่บักบวบสีเหลืองสีเขียวพี่น้อง อันนี้ก็สิใส่ยอดมันลงไปพร้อมเลยค่ะให้มันรอมันสุกก่อน อันนี้ก็ผักอีตู่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดจ้าหน้าตาบัดทีนี้ อืม แกงเห็ด ใส่บักบวบพี่น้อง แกงเป็นดอกเป็นดอกเลยเด้จ้าโห เนาะ อืม บัดทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายเนาะ ยอดบักบวบใส่จ้ะยอดบักอัน เออ ยอดบักอือใส่ พี่น้อง เลยจ้าบัดทีนี้ ขั้นตอนสุดท้ายนางเอกของเฮาเนาะพี่น้อง ผักอีตู่ ค่ะ ผักอีตู่ทิ้งลงไปเลย เป็นไดพี่น้อง มาเด้อมากินข้าวแลงนำกันพี่น้องบัดทีนี้ อืม แกงเป็นดอกเลยเด้พี่น้อง แกงเป็นดอกใหญ่ๆเลยจ้าพี่น้อง เพอเวอร์เพเวเลยพู้นน่ะ ดอกใหญ่ๆมาเด้อจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้า